ย้อยบางเลนครับเอสสุพรรณโอ้โหเอาอีกแล้วเอสสุพรรณเจอศึกหนักแล้วเมื่อกี้เจอเฟิร์สเซเวรอบนี้มาเจอเดชยุทธยามา และถ้าเดชยุทธยาชนะจะเข้าไปล้างตากับเฟิร์สเซเวอ่ะน่าสนใจครับในคู่นี้ ไม่ว่าใครชนะก็ต้องสู้กันต่อไปครับแล้วก็คู่ rematch นั้นถ้าพร้อมยังไงบอกด้วยนะฮะ และคู่ต่อไปครับ220กับ221ครับเตรียมรถเลยครับ220ครับบิ๊กสวนมันเจอเฟิร์สเซเวพลังโอ้โห คู่ต่อไปครับถึงเงินเลยฮะบิ๊กสวนมันกับเฟิร์สเซเวพลังพลครับ ต่อจากคู่นี้ครับโอ้โหท้าวเจ้าประคุณทูลหัว แม่ถ้าเป็นมวยก็ประจันฉายเจอกับโยธินครับ ไม่น่าพลาด เดือดจัดครับ เป้หน่วยซิลก็ยังคงอารมณ์ดีฮะยังชนะอยู่เรื่อยๆไง ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส นะฮะกบบางเลนมาแล้วนะครับ มาเลยฮะ ใช่ไหมนั่นรถเต้บ้านสวนนี่ อ๋อนี่วิ่งยังไงก่อนฮะแจ้งด้วย วิ่ง rematch ก่อนเปล่า วิ่งในรุ่นหรือว่า แก้เหรอ แก้แสดงว่ากบบางเลนยังไม่ได้วิ่ง จะเป็นเต้บ้านสวนเจอกับเดชยุทธยาใช่ไหมโอเคครับท่านผู้ชมครับคู่นี้เป็นการ rematch ล้างตาแคะหูโกนหนวดกันนะครับ ระหว่างอยุธยาศรีรามเทพนครใน track A เจอกับเจ้าพ่อทุเรียนครับจันทบุรีอย่างเต้บ้านสวนครับเอาละฮะ รอบนี้ครับไม่ต้องรอกันนานครับ rematch กันไปเลยฮะ โอ้ตอนนี้คู่นี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งโอ้โหคอมเมนต์ในไลฟ์สดกูว่าเดือดอีกแล้วกูเข้าไปส่องก่อนไอ้สัส เป็นการ rematch ครับ คู่นี้ครับถือว่าเป็นกำไรแฟนๆครับท่านผู้ชมครับกดแชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะฮะ กำไรแฟนๆครับเดชยุทธยาเอาแล้วฮะ FC 30,000 กว่าอีกแล้วครับผู้ไลฟ์สดผู้รับชมนะครับ เอาแล้วฮะคนละหนึ่งแชร์ครับตอนนี้ฮะ นะครับมาแล้วคู่นี้ไม่ต้องรอกันนานครับ เต้บ้านสวนเจอกับเดชอยุธยาครับ ตอนนี้ 30,000 ฝ่าแล้วครับแชร์กันไปครับ อ่ะมา FC นะปอกบ้านมาสวัสดีครับสจ number one แล้วกูโทรไปก็ไม่รับนะสจนะ Infinity Bank ยังไงผมก็เลือกท่านครับ นะคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับอย่าไปบูลลี่กันนะฮะทั้ง2ทีมนะครับ FC ต่างๆได้ดูรถคู่นี้ถือว่าเป็นกำไรแฟนๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ครับรักใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาแบบ ให้กำลังใจกันนะครับ FC ใครทีมไหนก็เม้นต์มาเลยฮะ เชิญครับคู่นี้ครับ ต้องแบบนั้นครับ FC ใครต่อลายกันไปเลยฮะ FC ทีมไหนก็เม้นเข้ามาครับให้กำลังใจทั้งสองช่างครับทั้งเต้บ้านสวนแล้วก็เดชอยุธยา เอาละครับตอนนี้กำลังตั้งสมาธิครับน้องๆตัวขี่ทั้ง สองคนนะ วุฒิอ่างทองกับเป้หน่วยซิล 3,500 แล้วครับ วันละหนึ่งแชร์ครับ ไม่ต้องรอกันนานครับคู่นี้ เอาละครับ เป้โดยซิลกับวุฒิอ่างทอง เดชยุทธยาครับนวินบางบานเจอกับเต้บ้านสวนดำอนันตชัย เอาละครับรันนี้ได้รู้เรื่องรู้เหลืองกันแน่นอน จะหมู่หรือจ่าครับ นี่แหละครับเรนโซรันแดก Top 5 Best Record ครับ Presented by สสเต๋าสุประชัยนบคำครับพรรคเพื่อไทยปทุมธานี แล้วก็โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรครับวีรชัยรูปขจร พร้อมแล้ว คู่บิ๊กแมตช์ครับคู่นี้เดชยุทธยากับเต้บ้านสวน พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องออกดีแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันยาวๆระหว่างดำบรรชัยเจอกับนวินบางบานยุทธยาครับยังไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ครับเอาละเว้ยเอาละวาขอแก้ตัวขอแก้ไขสักรอบได้ไหมแต่ว่าเดชยุทธยาบอกว่าไม่ได้หรอกจ่าฉันไม่ยอมแต่ว่าเตบานสวนก็บอกขอหน่อยนะขอหน่อยนะว่ายังไงจ้าพี่จ้าพี่จ๋าคู่นี้1,000 เมตรครับซ้ายหรือขวายุทธยาจันทบุรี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 ยุทธยายุทธยาเข้าเส้นชัยอ่ะเฮือเฮือ เรียบร้อยโรงเรียนยุทธยาครับโอ้โหแบบนี้ครับ โอ้โห ยินดีกับช่างเดชครับและให้กำลังใจกับน้องชายครับเต้บ้านสวนครับ เต็มที่ทั้งคู่ครับ